MCV reporting new construction options building construction complete constru building New construction options. Construction complete. Building. New rally point established. Unit ready. New rally point established. Unit ready. New rally point established. New, rally point established. new construction. Waiting oh, คือแบบนี้มันไม่มีทางน้ำไม่ใช่ทำไมต้องมีน้ำเพ่าชิบยาด้วยในลิสกอรต้าในทางขวานั่ยนะไื่เข้าใจ Bilding construction New โ okay. อเคอเอเราวิ่งทั่วๆหน่อยเฮ้ยรถกระเทียบปะอืมชัดเจนเดี๋ก่อน <Building. S 1> แค่ปักแค่นั้นน่าจะพอโอเคตรงนี้แหละมาวางเลย Ready. Ready. เอา้าวรว power เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน าาขายนั่นทิ้งขายนั่นทิ้งปึ๊บกลับมาออนไลน์เรียบร้อยล่วงครับล่วงแล้วหนวเลยเดี๋ยวมาสองบมาเพิ่มอีกหยุดเลยหยุดเลยปักแท็กปักแท็กโอ้โหไม่ทันว่ะอืมต้องขายทิ้งบ้างเอามาทำทุนหยุดก่อนอันนี้หยุดฟังมาแล้วขายทิ้ง มาเก็บเงินก่อนเห็ดูสิเอ้ยตรงนี้ม่มีใครนี่วะน่าจะบกได้น่าจะบุกได้น่าจะบุกได้เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกล้เอากล้วกันโลวพาวเวอร์ไมต้องโลพาวเตอนนี้มอดสตรีบินตายคนนี้ลุยปัดแทงลุยต่อ

เลยก็นนีิจเหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเลยเอาไห้เย็บเหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบโอ้โอ้โหนี่นี่นี่โอเคโอเคเตรียมการเตรียมการป้องกันอุยวางไม่ได้หมายและวหมายละวหมายละลุยลุยลุยโอ้โหโอ้โห จับอย่างนี้ใช่ไหมไปเลยสุดเลยเอาเข้าไปะขายที่งไปตรงนั้นแล้วลุยเลยลุยเลยลุยเลยจับกันอ๋อมันให้ยับเออเนเน่เอนจิเนียร์เอนจิเนียร์เอนจิเนียร์เฮ้ยตรงนี้พวกกิเทบินผ่านตรงนั้นเหรอ ยึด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 ไปเรื่อยเรื่อยเดไม่เอาทานใหญ่ไม่เอาฐานใหญ่เอาบาร์แหลกพอบาร์แหลกคอเติมมาปัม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 โอเคมาบาร์แลกบาร์แลกบาร์แกเรียบร้อยเออ ไอพวกชอปเลนเกมดัสเออเปล่ยุอนจิเนีเจนียร์อนจิเนียร์เจเนียร์ยึดเลยยึดเลยชบกน่ คนนี้นีฐานแม่แฮปเนี่ยแล้วล่ะเฮ้ยเขาจะไม่ยืดขึ้นเขาจะไม่ยืดขึ้นช็อตช็อตอืมหายไปไหนเนี่ยเว้ยนั่นไง เา go า go า go ไลสามเข้าไปเข้ไปไปกันอาแรกกันนึงไปเก็บแรกเอ่เพชรเพก็น้อยก็ออกมาสร้างทหารได้อยู่อยู่ไหนแล้วอยู่นี่จะไปไหนอ๋อไอ้พวกชอบเล่นเกมรัก อย่าเย็บอย่าให้เย็บเปนชิ้นเดียวมีค่าไปไหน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 ล่ะเมื่อกี้นี่เมื่อกี้ยังเก่งอยู่เลยตอนนี้หนีหูสุนหูุ่นเอาล่ะเราจะแบ่งกลุ่มดักมันทุกทางไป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 ดังหน้าดังหน้ากลุ่มนี้ดักตรงนี้ไม่มีที่หนีแล้ว

new construction option construction complete building new construction option new rally point established unit a c k d g e อือครับอื้อือนั่นไง u n i โอเคแสดงว่าตรงนั้นเราไม่ได้แล้วฉะนั้นเอาข้างหลังนี่ก็พอตรงนี้มีให้อีก2ที่ออโพสที่1ครับโรงน้ํมันที่1 Rủi ro nấm măn ở đâu, này nấm ở đâu. đi đây nghe, đây nghe. yết yút. Rồi ủng hộ máu để mở mạp. Đây nghe, outpost. New construction On Repair facility captured.

โอ้โหรถแรกไม่ทำจะรัดกันแล้วว่างั้นเฮ้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันตัวถังเราสูมไม่ได้ตัวถังเรามันบางกว่าโอ้ยแตกแตกนั่งลงลงนั่งลงลงเฮ้ยนั่งลงเดี๋ยวกโอ้ยแตกก็ดี เฮ้มาเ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 ิอุมพังเรียบร้อยวิ่งใส่ว่งใส่งูไม่ได้ไม่ได้หนีไปแล้วจิตแ่มันเดินช้าเออเขาเนหมาด้วยนี่หว่า เพื่อถ้าม uh ีมาส์ด้วยต้องเล่นสไนเปอร์โอ้ยนี่นี <um ่น oh> uh> ี่น uh> ี <us <us ่เฮ้ยมากัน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 เออเรียบร้อย

มามามาออกมาปุ๊บแตกอืม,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 มอ,อืมแตกอนึงโอ้หมดเลยครับพี่น้องโอเคอย่างน้อยก็ย,ยังกันไม่ได้อยู่วันนี้ปั๊มเพิ่มก่อนวิงวนดูหน่อยสิ ผู้โดนยิงโดนยิงตรงนั้นมีวอลคตอรี่อยู่ใน o s นนเนี่ i มันนี่ตรงนั้นก็ไม่ยึดเนาะโอ้ยเวรกอีกีเนียมาและเมื่อกี้ฝั่งขวามาดิมาดิพวกนี้ตัวตจอให้นั้นเลย เข้ามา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 โอ้ยคนละคันคนละคันไปโอเคผมว่าถึงเวลาแล้วล่ะเข้ามาสิกองกำลังป้องกันตนเองพร้อมจะลุยแล้วมาอะไรปฏิกปริยาผลิต๊บ ลุยดิลุยดิลุยดิมาดิมาดิมาดิบวกกับใครไม่บวกบวกกับพวกไอที่จีไอกับบิาแทงโอเคถอยไปซะไปขึ้นไปเลยใค้นี่จะพอบวกเนนจริงๆลุยครับลุยอุหือถอยครับถอยถอยถอย เออมาดิมาดิมีตัวปออ้องกันอยู่ป้องกันอยู่เออจบ <Unit ready. S 1> เออจบโอเคมาแล้วมาแล้วพี่สามพี 3, 3, ามามออมาทำไมมาทำไมา หนึ่งนัดสองนัดพัง <c oughs> <c oughs> อุ้ยนี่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 นั่นไงปล่อยเป็นนักเที่ยวระเทศ่ปอเตสไปเอ้ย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 เย็บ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 เออต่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 อมาในตรงนี้ขอนะ โอ้พทสลาทูปเปอร์ออกมาก็ตาย <laughs> มีสไนเปอร์อยู่เ <c oughs> ย็บๆมืเอ,อ <c oughs> เออมาเคลมหมดเคลมหมด <c oughs> สุดท้ายเออยอมแพ้เรียบร้อย <c oughs> ไม่วันนี้เจอแต่คนเล่นเกมรัสเนี่ยฮะไม่เข้าใจเลย <c oughs> หไหนก็อไหนไหนละ ในเมื่อเราเจอคนเด่นรัสมา <Building. S 2> เยอะเราจะมาเล่นรัสแบบทีมนูบ้างเดี๋ยวก่อนต้องดูซิว่าอ่าเพื่อนเราจะเป็นงานเป็นการหรือเปล่า Construction complete. Building. New construction options. Construction complete. Building. New construction options. New rally point established. New rally hey, point. มีโ <is S 2> <established. S 1> รงน้ำมาตรงนี้เอาให้เพื่อน <Be acon. S 1> เอาไปเลย Unit ready. ของคุณเค okay. มา <rally> ตรงนี้ที่ไอ็มตรงนี้ที้ไเต็มบบตรงนี้เต้ยลดุด โอเคกันไว้กันไว้กันไว้เอาเดี๋ยวก่อนรูทหายไปไหนอมาแล้วเนาะนั่งลงโอเคก็ได้อยู่ขอวางทุกคนทุกคนทุกคนตรงนี้นะลงแรงไม่ต้องขึ้นแอร์พอตคอมแมนเลยรู้อยู่ข้างบนีกตัวหนึ่ง เฮ้ยเพื่อนเพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้วดูช่วยทำสเตอร์หรือเปล่าไปแล้วไปแล้วไปแล้วรักคนไหนรักคนไหนโอ้เสียแมงมุมเฮ้ยบอสทุเรียนเฮ้ยไม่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 ขอแม่เซนเตอร์ไปเลยได้แล้วขอภาพเก็บหนี construction complete ไฟฟ้าไม่มีล้แคปเจนรเรเตอร์บางฐานเลยไปเร็วไปเร็วไปเราเลยต้องแทนของเพื่อนด้วยโอเคมาเพื่อนนำเลยตรงนี้ฟังให้มามาตรงนี้บารกสรต์ตเือเโอเคดีมากเพื่อนนำเลยนำเลย โหยไปนู่นแล้วไปเลยตาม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 เขาเรถกีเทียรถกนเทียรถกนเทียนั่งลงนั่งลงนั่งลงเออรถแร่พังเออเออเรียชูแทงเรียชูแทงโอเคเรียบร้อยพังหมดหืมหลบได้ด้วยเมื่อกี้นี่ตีคันเลยนะขยับก่มาขยับก่อน เคลไม่มีอะไรต้องทำเอฟซีด้วยเคลครับเคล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 มาๆเอาเลยนวดแทงนำเดี๋ยวเอากระดิใจตามเอาเคลยับเยับเคยับเฮ้ยไปสิเขาเดี๋ยวดิวไปรัศไปรัศหมูไปรัศไปรัศนี่ก้นนี่ก้นนี่ก้นเดีตายหมดเดตายหมดเพื่อนถอนกำลังถอนตัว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 โอเคแพ้ไปคนหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาช่วยเรามาช่วยเรามาช่วยเรา โอ้ไม่ทานว่ะมันเดินช้าไ,ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเชิญก่อนนะก็มีเป็นไวรัสาหน่อยซิลมาไอซึมแทงโอ้เพื่อนฟัามความคลิปอ่ะซิลม,มาแล้วเฮ้ยยิงหมายกันได้ไงเนี่ย ไปเพื่อนมาเร็วเพื่อนมาเร็วเลียร์กันเลี้ยวกันอืมเฟสเซเวอร์มาแล้วมาแล้วยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้โหไม่ได้เออมาดิมาดิแต่หมดไต่หมดโอเคเพื่อนมาแล้วเพื่อนหมดเฮ้ยเวลสเวลสเวลส์อ้หนุ่ยซิโก้ไปเคลียร์หนุ่ยซิโก้ไปเคลียร์ โอเคเรียบร้อยมามามนี้น่นี่โอ้โหเอ้โหไปเลยเพื่อนไปเลยลุยโอ้เดี๋ยวก่อนไรัดเจ็บเรียบเลยขอสเพื่อนมไปเยไปลยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเออตามตามนักลงยิงยิง โชคดีนะครับเนี่ยตายนี้เจอเพื่อนดีถ้าเกิดจะเล่นแบบนี้ผมว่าเล่นกับคนรู้จักน่าจะดีกว่านะครบาบสื่อสารกับเข้าใจง่าย